แล้วไอติมช่วย ไอติมช่วยที่ไอบอกอันนั้นแหละ
บรรยากาศน่าเดินมากเนาะทุกคนนี่ครับ น่ามาเดินจริงๆนะครับนี่ด้านนี้ก็เป็นร้านสบายดีนี่ครับ สุดยอดจริงๆเมืองไทยมีทุกอย่างเนาะ นี่ครับเป็นพวกเสื้อผ้า ตรงนี้ก็เป็นถนนคนเดินนะครับ ด้านนี้ก็เป็น มองมาเช็คอินครับนี่ครับ มากินข้าวกินปลาเนาะ ร้านชิลกับวิวก็น่านั่งครับ นี่ครับ บรรยากาศในช่วงบ่าย 3 โมงเนาะ ร้านขายลูกชิ้นนี่ครับ น่ามาเช็คอินสุดๆน่ามาเที่ยวมาชมนะครับทุกคน ขอกราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ FC เด้อเดี๋ยววันนี้บอสจะขอพาทุกคนมาเที่ยวมาชมนะครับ มาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ หลังจากได้พาพี่น้องไปเลาะเที่ยวในกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ก็มาไกลมาที่นครพนมครับนี่ครับ เสื้อผ้าก็สวยสวยครับทุกคนนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับราคาก็เหมือนกรุงเทพมหานครนะครับนี่ครับ ตัวละ100 200เนาะนี่ครับ รองเท้าก็มีครับนี่ครับ โอ้โหคนเริ่มมาครับ นี่ร้านขายข้าวจี่ครับโอ้ยน้อย อยากได้นี่ครับมาอีสานก็ต้องกินข้าวจี่นะครับทุกคนกินข้าวจี่ นี่ครับ สปาเกตตี้ครับนี่ครับ โอ้โหมีทุกอย่างนะครับ ตุ๊กตา โอ้โห ถึงว่าเนาะถึงว่ามีฉายาว่าเมือง slow life เมืองที่มีการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายครับ นี่ด้านนี้ก็เป็นมองมาถ่ายรูปมาเช็คอินนี่ครับออนซ่อนนครพนมนี่ครับออนซ่อนนครพนมนะครับ นี่ครับ ถ้าใครมาตามรอยคลิปของบรรณัฐขอเชิญมาถ่ายรูปตรงนี้นะครับนี่ครับ นี่ ด้านพูนก็เป็นแม่น้ำโขงครับ ตรงข้ามก็เป็นลาวครับตรงข้ามก็เป็นลาว อยู่สองฝากฝั่งเนาะนี่ครับสองฝากฝั่งของแม่น้ำโขงนะครับ นี่ครับเป็นทางยางครับเป็นทางยางตามริมโขง ซึ่งบ่าวนัดมารอบก่อนเนาะ มาเมื่อวันที่27ก็ได้พามาเที่ยวชมครับวันนี้ก็กลับมาใหม่ครับนี่ครับ โอ้โห นี่ครับ แล้วสร้างได้อย่างไรเนาะนี่ครับ สร้าง ทางเดินตามริมน้ำโขงครับแม่โขง Walking Street ครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้โห ตอนนี้ หน้าฝนหน้าน้ำเนาะน้ำก็เต็มครับตอนนี้น้ำก็เต็มแม่น้ำโขงครับตอนนี้ แม่น้ำโขงหรือว่าแม่น้ำของครับ ถ้าบ้านบรรณจะฮ้องว่าแม่น้ำของครับ นี่ครับ แม่โขง Walking Street ออนซอนนครพนมนะครับต่ำปุ๊ปุ๊ ปะเอา ยางเที่ยวสมต่อเนาะยางจากเมื่อนี้ไปถึง ลานพญานาคนะครับ นี่เป็นพวกกับข้าวผัดไทยน่ากินน่ากินเดี๋ยวหลังจากถ่ายคลิปนี้เสร็จเรามาจัดกัน เริ่มหิวข้าวครับ ตอนนี้ก็เริ่มตั้งร้านครับตั้งร้านค้าเนาะถ้าช่วงค่ำๆนี้คิดว่าคงเดินไม่ได้ครับ ในช่วงค่ำๆคนก็จะเต็มครับ ขนมเบื้องไทยมิกชูครับ นี่ครับเดินเต็มครับทุกคน
ไม่เป็นไร ค่อย
ความยาวก็น่าจะประมาณ1 กิโลเนาะ ก็เหมาะแก่การมาเดินเที่ยวนะครับถ้า ใครเบื่อเที่ยวในกรุงเทพเนาะก็ขอเชิญมาเที่ยวตามต่างจังหวัดขอเชิญมาเที่ยวนครพนมนะครับหรือว่าไปแถว เชียงคานเนาะแต่เชียงคานคนถ่ายคลิปก็ไม่เคยไปเด้อ <laughs> ก็อยากไปครับอยากไปเชียงคานเอาไว้หน้าหนาวครับเอาไว้หน้าหนาวสิพาไปเที่ยวเชียงคานนะครับ ไปเที่ยวเมืองเลย ไปเมืองสาวเลย <laughs> สาวเลยเมืองเลย <laughs> นี่ครับแล้วนี่ก็เป็นหอนาฬิกาชาวเวียดนามอนุสรณ์นะครับนี่ครับ ถ้าใครมาเที่ยวก็ต้องมาถ่ายรูปให้ได้นะครับมาเช็คอินนี่ครับ หอนาฬิกานะครับ รวมทั้ง ร้านตรงข้ามก็คือร้านไทยสามัคคีก็เป็นร้านกาแฟ รูปทรงก็ แบบอะไรเอ่ย <laughs> นี่ครับ ก็เต็มไปด้วย วัยรุ่นนะครับมาถ่ายรูปมาเช็คอินครับนี่ครับร้านไทยสามัคคีเป็นตึกสี ดำๆครับ นี่ครับ มุมนี้ต้องมาถ่ายรูปให้ได้นะครับทุกคนนะครับ ไทยสามัคคีครับนี่ครับงามเนาะ นี่ครับไทยสามัคคี เราเข้ามาชมกันก่อนนี่ครับ นี่ทุกคนนี่ครับเปิดตั้งแต่8 โมงเช้าปิด 5 ทุ่มครึ่งนะครับนี่ครับไทยสามัคคีครับ น่ามากินกาแฟครับ ก็เป็นพวกตึกเก่าๆเนาะก็ยังรักษาไว้เป็นเอกลักษณ์นะครับ นี่ครับ นครพนมก็มี9ชนเผ่า2เชื้อชาติเนาะ ไทยสามัคคีร้านกาแฟนะครับทุกคน ไปเราเดินต่อครับเดินต่อ ถ้าช่วงค่ำกว่านี้คนเยอะอย่างแน่นอนนะครับทุกคนถ้าช่วงค่ำกว่านี้คนต้องเต็มคาราเบลนะครับในช่วงค่ำๆนะครับ นี่ครับ ร้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติเป็นฝรั่งครับนี่ ฝรั่งก็เริ่มมาครับนี่ครับ โอ้โห เดินกันเต็มครับ แต่ร้อนนิดหน่อยวันนี้ร้อนนิดหน่อย ปะเราเดินต่อครับนี่ครับตอนนี้ เริ่มเดินไม่ได้เนาะ นี่หมูปิ้งครับ โอ้นี่หิวเด้เห็นแล้วก็อยากกินข้าวครับ <laughs> เห็นแล้วก็อยากกินข้าว นี่ครับ <laughs> น่ามาเดินเที่ยวเนาะน่ามาเดินเที่ยวมาเดินพักผ่อนนะครับ โอ้โหตรงหน้าของทุกคนนี้เต็มเต็มครับนี่ ปาตีโทนี่ครับตรงหน้านี้เยอะจริงๆทุกคนนี่ครับ เต็มไปด้วยของกินโอ้หิวเด้ <laughs> นี่ครับ พ่อค้าแม่ค้าก็กำลัง ตั้งข้าวตั้งของนะครับ นี่ร้านนี้ออกสีส้มๆก็เป็นร้านกาแฟอ๋ออันนี้เป็นร้านนมครับมีเดียมนมสดนี่ครับ ออกสีส้มๆนะครับ ถ้าอยู่ใกล้กรุงเทพเนาะรับรองว่านักท่องเที่ยวต้องมาตรงนี้นะครับเพราะว่า มาเดินแบบชิลๆเหมือนเยาวราชเหมือนไชน่าทาวน์นะครับ มีทุกอย่างครับกับข้าวกับปลาครับ นี่ครับตอนนี้เริ่มคับคั่งครับตอนนี้
ก็เหลือ100ถูกไหม
นี่ครับ ถ้าค่ำกว่านี้เดินไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับทุกคน ถ้าค่ำกว่านี้ รับรองว่าเดินไม่ได้ครับ แต่ก็ไม่มีสาวหมวยนะครับ <laughs> ตอนนี้บ่าวนัทมองหาสาวจีนสาวหมวยไม่มี <laughs> สงสัยสาวหมวยอยู่ที่ MEK เนาะ <laughs> มาไกลก็ <laughs> พูดถึงสาวหมวย <laughs> สงสัย FC หมั่นไส้เนาะหมั่นไส้หมอนี่นะครับ <laughs> โอ้ยเนาะก็ คนมันชอบเนาะ <laughs> แต่คลิปนี้คงลงวันนี้ไม่ทันนะครับก็อาจจะลงเลทหน่อยเด้อสักวันหรือ2วันนะครับเพราะว่าต้องเอาไปตัดต่อนะครับ นี่ครับตอนนี้โอ้โหตรงหน้าของทุกคนนี้เยอะจริงๆนี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มเต็มคาราเบลครับนี่ครับ โอ้โห
เดินไปทุกซอยพุละ
ถ้าค่ำกว่านี้เดินไม่ได้อย่างแน่นอนถ้าค่ำกว่านี้แตกแน่นอนครับนครพนมครับ น่าเดินมากครับบรรยากาศ อยู่ ริมน้ำโขงนะครับ ถามว่าร้อนไหมก็ร้อนแต่ก็มีลมเอื่อยๆเนาะลมพัดมาจากลำน้ำโขงนะครับ ร้อนแต่ก็ไม่ร้อนมากเหมือนในกรุงเทพมหานครนะครับ
อะไรนะ
โอ้โหทุกคนนี่ครับ นี่ครับนี้แค่บ่ายสามนะครับนี้แค่บ่ายสามก็เริ่มจะเต็มคาราเบลแล้วนะครับนี่ครับ โอ้โหคนมาเที่ยวที่นครพนมเนาะนี่ครับ เห็นแล้วชื่นใจชื่นใจนี่ครับ การท่องเที่ยวของไทยคึกคักเนาะ ตอนนี้เงินก็สะพัดครับ ทั้งเงินจากชาวต่างชาติทั้งเงินจาก คนไทยที่ไปเที่ยวกันเองนะครับตอนนี้ก็สะพัดครับนี่ด้านนี้ก็ฝรั่งครับนี่ฝรั่งก็มาครับนี่ครับนี่ครับมาเที่ยวเมืองไทยเนาะนี่ครับโอ้โหชื่นใจชื่นใจวันนี้ ชื่นใจชื่นใจ โอ้โหถ้าค่ำกว่านี้เดินไม่ได้อย่างแน่นอนนี่ ด้านนี้ก็ เป็นตลาดอินโดจีนนี่ครับอินโดจีน แต่พวกร้านค้าบ่าวนัทไม่ ถ่ายทำไม่แพนกล้องเข้าไปทุกร้านนะครับเอาเป็นว่าถ้า ใครมาเนาะก็ขอเชิญมาเที่ยวนะครับ ก็มีอาหารมีเสื้อผ้าก็เหมือนในกรุงเทพมหานครนะครับแต่ก็คนละ feel ครับแต่ก็คนละ feel อันนี้ เป็น feel ตามต่างจังหวัดเนาะ นี่ครับ Testing Room แหมแมนยูอ๋อลิเวอร์พูลแหมเอามาโชว์นะไม่เห็นปืนใหญ่เราเลย ไปเราเดินต่อไป น้องเขาแวะซื้อเสื้อผ้าเราก็เดินต่อไป นี่ครับ โอ้ยอยากกินข้าวเด้ <laughs> อยากกินข้าวเด้เริ่มหิวข้าวครับพวกลูกชิ้นนี่ครับแต่วันนี้บอกนัดว่าจะกินพวกผัดหมี่ครับผัดหมี่ผัดไทยนะครับ
ชิ้นอร่อยจริง
อยากกินส้มตำก็กลัวท้องเสีย <laughs> อยากกินส้มตำก็กลัวท้องเสีย
ส้มตำ เสื้อผ้าเอ่ยหรือจะเป็นขนมจีนบูธข้างๆได้หมดเลยปลาหมึกแห้ง
เดี๋ยวเราไปถึงลานพญานาคเนาะ เดี๋ยว คลิปหน้าจะพาเดิน
เป็นกับแก้มเป็นกับข้าวได้หมดเลยนะวันนี้ใครที่ใช้ AIS มาได้เลยนะวันนี้
ริมโขงครับคลิปหน้าจะพาเดินริมโขง นี่ครับ
ใครที่ใช้ AIS มาเลยหนึ่งเบอร์นะ
AIS ครับนี่ครับ
กดเช็คสิทธิ์ง่ายๆได้ที่
AIS
ดอกจัน550สี่เหลี่ยมโทรออกดอกจัน550สี่เหลี่ยมโทรออก ดอกจัน550สี่เหลี่ยมโทรออกนะก็จะมีคะแนนคุณแม่
ทำไม
ยื่นได้เลยนะ
เมืองไทยน่าอยู่แบบนี้เนาะพี่น้องทำไม นครพนมน่าอยู่สมซื่อนะครับนครพนม เมือง slow life ครับนี่ครับ เป็นชีวิตที่เรียบง่าย
พิธีบวงสรวงถวายเรือไฟเรือรอ
โอ้โห ด้านนี้จะเป็นโรงแรม แลนด์มาร์คนครพนมด้านนี้เป็นโรงแรมนะครับ เป็นจุดเช็คอินเป็นจุดเช็คอินนะครับ
เวลา 15:30 น.ท่านว่าที่ร้อยตรีเรืองรุ่งไพบุตรท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมประธานในพิธีเดินทางมาถึงในพิธีก็นั่งประจำจุดที่เตรียมไว้หัวหน้าสำนักงานจังหวัดนครพนมกล่าวรายงานความเป็นมาของประเพณีไหลเรือไฟ
นี่ครับ นี่ทุกคนขวามือแลนด์มาร์คนครพนมนะครับ
ประจำปี 2568 หลังจากนั้นประธานในพิธี
โรงแรมแลนด์มาร์คครับ
โต๊ะบวงสรวง
ซ้ายมือก็เป็นลานพญานาคซ้ายมือ นี่ครับตอนนี้คนเริ่มมาครับ นี่ พญาศรีสัตนคราชครับนี่พี่น้องนี่ครับ ตัวนี้ก็มาขอพรได้นะครับ นี่ครับ แต่นี้ก็เป็นโรงแรมครับแลนด์มาร์ค นครพนมโฮเทล โอ้โหเป็นตึกสีเหลืองๆครับ นี่ครับ คนเริ่มมาเนาะคนมาเที่ยวงานไหลเรือไฟนะครับ นี่ ถ้าค่ำมาก็จะเปิดไฟก็จะสวยงามครับถ้าค่ำมานะครับ แลนด์มาร์คนครพนม น่าอยู่สุดๆนครพนมครับ นี่พญาศรีสัตนาคราชครับ นะเรามาชมกันเนาะ นี่ นครพนมนะครับทุกคน มาถึงแล้วเด้อมาถึงแล้วเด้อนครพนมเมือง slow life ครับ เมืองที่มาแล้ว มีความสุขอย่างแน่นอนครับ โอ้โห นี่นครพนมนะครับทุกคนมาถึงแล้วมาถึงแล้ว โอ้โหสุขใจสุขใจมาจากกรุงเทพมหานครนะครับมาไกล <laughs> มารอบสองครับตอนนี้มาแล้วมาเที่ยวรอบสองครับ แต่ก็มาเพื่อ FC ครับ FC บอกให้มาเนาะก็ต้องมานะครับ นี่ Landmark นครพนมโฮเทลปะ เราเข้ามา ด้านนี้ก่อน ตอนนี้เหงื่อไหลใครย้อย อยากจะให้เห็นหน้าอันหล่อๆก็เหงื่อไหลตอนนี้เหงื่อแตกเหงื่อแตน <laughs> นี่ครับ คนละหลายเพื่อนก็มาขอพรขอโชคขอลาภเนาะ นี่ครับป๊าด คืนนี้ไม่อยากนึกภาพเลยคืนนี้ต้องเต็มอายะแน่นอนคืนนี้นี่ครับ คนมาขอพรครับ โอ้โห ตอนนี้ก็เริ่มแตกเรียบร้อยนครพนมครับนี่พี่น้อง มาขอพร จากองค์ปู่นะครับ พญาศรีสัตตนาคราชครับนี่ ถ้าใครมาก็ต้องมาตรงนี้นะครับต้องมาให้ได้เด้อ มากราบไหว้ขอพรจากองค์ปู่เนาะมาขอโชคขอลาภนะครับ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับทุกคนนี่ครับ นี่ งามเนาะ ด้านนี้คนก็หลายครับนี่ครับด้านนี้เป็นด้านโชว์เรือไฟโบราณครับ นี่ครับโชว์เรือไฟโบราณครับพี่น้อง โอ้โห
บ่มีหมองสิไหวแล้วของอีแม่ฮะ
โอ้โห สวยจริงๆสวยจริงๆนครพนมน่าอยู่สุดๆนี่ครับ
อนุญาตนะครับหัวหน้าส่วนผู้บริการร่วมพิธีเรือไฟโบราณนะครับ
คนเยอะจริงๆคนเยอะจริงๆ
เชิญนั่งที่ รับที่รับรองได้เลยนะครับ
โอเคเนาะโอเคเนาะวันนี้ก็ได้พาพี่น้องมาเลาะเที่ยวตามริมโขงครับมาที่นครพนมนะครับ ก่อน จะไหลเรือไฟคืนนี้ครับ นี่ครับ นครพนม เมืองน่าอยู่ เดี๋ยวบดนัดขอตัวไปหากินข้าวด้วยพี่น้องตอนนี้เริ่มหิวข้าวตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เริ่มหิวข้าวครับตอนนี้ โอเคนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมตอนนี้หน้าดำเหงื่อไหลใครย้อยไม่หล่อซะเหลือเกินวันนี้ <laughs> เจอกันคลิปหน้าเด้อสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับบ๊ายบาย โอ้ยเนาะ <laughs> หน้าดำหน้าดำวันนี้ไม่หล่อไม่หล่อ นี่ครับนครพนมนะครับทุกคน บ๊ายบาย